ยังคงอยู่ที่ภูเก็ตค่ะเมื่อที่เราบอกค่ะว่าในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ภูเก็ตการเที่ยวนี่คึกคักจริงๆค่ะสายการบินต่างประเทศก็เดินทางเข้าภูเก็ตแล้วว่า200เที่ยวบินจำนวนนักท่องเที่ยวว่า 208,000 คนค่ะคาดว่ามีเงินสะพัดไม่ต่ำว่า6ล้านบาทเลยค่ะ นางสาวนันทาสิริรณสิริค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ตค่ะก็ได้บอกถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวของภูเก็ตนะก็คือตั้งแต่30ธันวาคม65จนถึง2มกราคม66ค่ะว่าในห่วงเวลานี้เนี่ยมีอัตราการเข้าพักเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ77%คืนนะคะพักเฉลี่ย3คืนแล้วก็มีจำนวนผู้มาเยี่ยมเยือน280,750 คนต่อครั้งค่ะ
ครับขณะที่จำนวนเที่ยวบินขาเข้าและจำนวนผู้โดยสารขาเข้านะครับผ่านท่าอากาศยานภูเก็ตระหว่าง 30 ธันวาคมถึง 2 มกราคมพบว่ามีจำนวนเที่ยวบินระหว่างประเทศนะครับ200เที่ยวบินหรือเฉลี่ยประมาณ50เที่ยวบินต่อวันผู้โดยสารขาเข้าจำนวน 43,075 คนเฉลี่ย 10,000 กว่าคนต่อวันนะครับรวม38สายการบินส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับเข้าไปครับจำนวนเที่ยวบินนะครับภายในประเทศนะมีทั้งหมด247เที่ยวบินผู้โดยสารขาเข้าอยู่ 36,047 คนเฉลี่ย 9,000 กว่าคนต่อวันรวม6สายการบินครับนอกนี้จากนี้นะครับจะมีสายการบินคาเท่แปซิฟิกนะครับนะและก็สายการบินBSA ซึ่งเป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์นำนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเกือบ300 คนเดินทางมายังจังหวัดภูเก็ตในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งนักท่องเที่ยวได้คาดว่านะครับจะทำให้มีเม็ดเงินสะพัดกว่า 6,686 ล้านบาทโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้บอกเลยนะครับว่าหลังโควิดซานี่บ้านเรานี่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจริงๆครับ
ค่ะ